การประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านจั่นศรีวิไล โรงเรียนบ้านจั่นศรีวิไล ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลบ้านจั่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 มีพื้นที่ 9 ไร่ 2 งาน 82 ตารางวา พื้นที่เขตบริการประกอบด้วย 2 ชุมชนคือ ชุมชนบ้านจั่น และชุมชนบ้านศรีวิไล โรงเรียนบ้านจั่นศรีวิไล แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 ด้าน ได้แก่ งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารบุคคล งานบริหารทั่วไป ผู้บริหารยึดหลักการบริหารงานแบบ PDCA เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียน 119 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายวรวุฒิ บุญอาจ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน โดยแบ่งเป็นครูประจำการจำนวน 9 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน โรงเรียนบ้านจั่นศรีวิไล ได้กำหนดมาตรฐานการประกันคุณภาพการศึกษาตามตัวบ่งชี้ดังนี้ ระดับประถมวัย มาตรฐานที่ 1 โรงเรียนบ้านจั่นศรีวิไล มีกระบวนการการพัฒนาเด็กด้วยวิธีการที่หลากหลาย และมีการบริหารจัดการสถานศึกษาครอบคลุมด้านวิชาการ ด้านครู และบุคลากรได้อย่างเป็นระบบ การจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามศักยภาพของเด็ก และเป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรการศึกษาระดับปฐมวัย ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มาตรฐานที่ 2 สถานศึกษา ได้ดำเนินการบริหารและจัดการสถานศึกษาที่ครอบคลุมด้านวิชาการ ด้านครูและบุคลากร ด้านข้อมูลสารสนเทศ ด้านสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้ และด้านระบบประกันคุณภาพภายใน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการกำกับติดตาม การดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 สถานศึกษาดำเนินการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง สามารถนำความรู้ ทักษะ มาจัดประสบการณ์สอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับพัฒนาการและวัยของเด็ก การใช้สื่อเทคนิค วิธีการและเทคโนโลยีที่หลากหลายมาบูรณาการการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาได้จัดการเรียนรู้และดำเนินการพัฒนาอย่างหลากหลาย เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ มีการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร เน้นตามนโยบายอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และมีการติดตามทดสอบพัฒนาการผู้เรียนเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง เช่น การประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ NT รวมถึงการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกและอ่านคล่องตามมาตรฐานในแต่ละระดับชั้น สามารถเขียน สื่อสารได้ในระดับดี รู้จักวางแผนการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ตามหลักประชาธิปไตย กล้าแสดงออกและแสดงความคิดเห็นได้เหมาะสมตามระดับชั้น สามารถสืบค้นข้อมูลจากสื่อเทคโนโลยีได้ มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและคุณลักษณะตามที่สถานศึกษากำหนด มาตรฐานที่ 2 ด้านกระบวนการการบริหารจัดการ สถานศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย โอกาส สภาพปัญหา และศึกษาสภาพข้อมูลย้อนหลังและปัจจุบัน เพื่อประเมินผลและวางแผนการดำเนินงานในอนาคต โดยได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ทิศทางและกรอบกลยุทธ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยอาศัยหลักการมีส่วนร่วม มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่หลากหลาย ครอบคลุม และสอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการ การพัฒนาและนโยบายการจัดการศึกษา จัดสรรงบประมาณในการดำเนินงาน มีการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาตามแผนงาน ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยได้มีการนิเทศกำกับ ติดตาม อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 ด้านกระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษาได้ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning กิจกรรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร กิจกรรมธนาคารอาหาร กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน coding และกิจกรรมลูกเสือ จึงส่งผลให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามมาตรฐานในแต่ละระดับชั้น สามารถสื่อสารได้ในระดับดี มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมและคุณลักษณะตามที่สถานศึกษากำหนด